เอาวันที่สี่ไงบอกไปอันนี้อะโรงเรียนมาตาแล้ว บอก
บ่จักสิไปว่าไปดอก หาหมู่ก่อนหมู่ว่าพาไปก็ว่าไปล่ะ
ก็สิเฮ็ดหยังเขาอยู่หั่นเถอะ
ต้อนรับศิษย์เก่า เบิ่งแต่ เบิ่งแต่หนมว่ากินก็ได้ดอกเด้อพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวยายบัวเอาเขา
ไม่จ้าบ่ แม่นคักคัก
เห็นบ่
แม่น
ต้อนรับไป ศิษย์เก่า
มันแม่นอยู่ หอยใจถึงมันจะเว้นไป
บ่
อืม มันไปวันไหนมึง
ไปเฮ็ดหยังนี่
จงฟันเหรอ
ห้องเขา
เพราะว่าต้มไก่ ต้มไก่เมล่าง
ใช้ผงชูรสใช้ปลาแดกไป
จักแล้ว
จืมไหมจืมให้หั่น ไอ้คือใช้ ปลาแดกไม่ ว่ากูกินแคบหมูเขากูปวดฟันแขวแล้วกูกูอยากก็ก็ ว่ากูก็ต้องหยังก็ว่า
ว่ากินแบบ อืมต้มน้ำ อ๋อกับก๋วยเตี๋ยว
เออ ก็เกี่ยวเนาะ
บ้านจะแจ้งมันบ่
อืม มันไม่อยู่
แซ่บบ่
กูไปกินด้วย
แซ่บบ่วะ
กูไปกินด้วยทงเขาหลวงมาห้าสิบบาท ก๋วยเตี๋ยว
ไปหลายบ่
อืม
เอาเมามากินเนี่ยเขากินผู้เดียว มันมามันมา
เห็นคลิปหนึ่งไหม
มันมามาอยากมันมามาอยาก
ยังก็
แต่เห็นคลิปหนึ่งแหมก๋วย
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวแหมเด็ดเป็นแบบเต็มชามเลย
มากันให้กินจังได้กินอิ่ม
กินบ่เบิดเติมฟรี
ให้ให้เบิ่งไอ้ว่าคลิปนี่ ดู หลาน หลานหลานอยู่ปสาม สิขึ้นปสี่มันวะ
อืมก็ทำคือผมมาหาม
ปสองสิขึ้นปสาม สอบได้ที่สามปสามสอบได้ที่สามปหนึ่งสอบได้ที่หนึ่ง เอาวะปหนึ่งกับปสองสอบได้ที่หนึ่งสิ
ปึ้งขอไปที่หนึ่งปสองสอบ เพิก สอบไปที่สองปสามสอบ
เดี๋ยวที่สาม
อืม
พอสองสามที่สาม
ป
ถ้าเป็นปสองสอบได้ที่สามเอาคืนนะปสามสอบได้ที่สาม
เขาบอกคนเมาดูเขาเลยว่าหัน
อืม
เมาว่าชอบเป็น เลยกินเลยหยิบกิน
อืม
เพิ่น
กินได้ปะ
นั่น
อืม
นี่เลย
มันเสียไงหรอ
มันไม่ได้เฮีย
มันเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำเด้อ กินข้าวตำบักหุ่งข้าวปุ้น ยายหลาน
ร้านยายยายร้านร้านยาย
หลานยายยายหลาน
ที่มาหมอว่านี่เห็นไหมที่มาให้กูเหรอ
ตำบักหุ่งต้มไก่ เบิ่งไอ้ว่ากับเบิ่งข่อยนี่ละ เอาว่า
มันกินแล้วพี่น้องตำหงแซ่บแซ่บ ก็ปักกระฉีดแล้วกระถิน
ตำปูนี่
อันเบิ่งเจ้ามีคนทักหลายเนาะอันมีรูปเจ้ามีคนเขามาทักหลายเนาะ
ทำไม
ก็ว่า
คนอยู่บ้านเขาฮู้จักเจ้าเนาะ
ไปทำไม ไปกินหมกข้าวเหรอ
ของข่อยลงผู้เดียวไม่ผู้ทักเพราะว่า ข่อยอยู่ต้องเก็บหลาย
เห็นกูบ่น่ะ
เห็นแล้วเดี๋ยวบางหัน
เบิ่งกูอยู่ด้วยก็ตำหุงให้กูเห็นตำหุงสู้กิน
อืมอืม ยกตำพุงเอาข้ามแย่
ตำหุงนะพี่น้องเออแซ่บแซ่บ อืม
แถวพักแล้ว
อืมก็แค่หมูพร้อม ผู้ใดบ่เคยกินก็มากินตำหุงนะแซ่บหุงหัวเหลียง
ไอ้ตำให้ตั้งหากเลย
อืมกินยังไงเนี่ย
อืม
แซ่บแซ่บ
อันนี้เหลือตามอันนี้ไม่ได้ต
อืม
กินให้มันพี่ก่อน
อันนี้อันนี้ลาตำเองบ่ ที่เบิ่งของลากัน รสชาติแบบไหนของลา
ำมันบ่เคยเสียบอันไหน
กิน
บ่เคยเสียบอันไหนมันมันมัน
กินตำหุงหัวเหลียงให้มันแซ่บก่อน
อื
ให้มันพี่ก่อน
ของลากะแซ่บอยู่แต่ว่าออกหวานนิดนึง
มันสู้จาน
อืม
สองสอด
ของร้อน
อ่ะ
เออ
แต่ว่ามันสิ เอาว่ามันสิบ่เป็นหยังเนาะ
มันถือว่าเป็นหยังน้องก็ออกหวานอ่ะเนาะ หาว่าต้นเนาะ
มากินเลย เขาก็ชื้นก็ตำมะละกอ แซ่บแซ่บพี่น้อง ลูกหลานหลานปก คือได้ กินข้าวเที่ยงกันมาเด้อ เอาปุ่นพร้อม
ก็ได้คิดฮอดบ้าน
กินให้มัน
มาหา มาหาแม่มาเบิ่งแม่หนาให้กินเขาว
กินให้
ผู้อยู่ทางไกล ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้า คิดฮอดบ้านเมืองแม่ไหนกินตำหุ่ง
ไม่เคยตำหุงเทียเห็นไหม ตำหุงหัวเหลียง
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องลูกหลานหลานปก
ตำ หัวเลี้ยงกับหัวแดง
คนเฮาค่ะถ้าไปอยู่นอกนอกพื้นที่ออกจากบ้านไปแล้วสิคิดฮอดอาหารบ้านเฮา สิคิดถึงบ้านว่าอืมเคยกินตำบักหุ่งอยู่อยู่หม้องหันหม้องนี้กับผู้นั้นผู้นี้ ใต้ห่มบักเกลือใต้ห่มบักยม
อืม มาเด้อพี่น้องตำหุงแซ่บแซ่บว่าขอบปุ่นอ่ะ กินให้มันพี่ยังค่อยอยู่ว่าเนี่ย
น้ำยังอ่ะ
ขนมไข่ตั้ง
ไข่สาง
ไข่นกกระทาจ้ะ
ฮะ
ไข่นกกระทา
เดี๋ยวเขาชิมมึงนะ โอ๊
ว่างทั่วว่างก็พื้นเตี้ย
บางที มันร้อนไหม อืม อืม
มันฮ้อน
แมวน้ำไปหรอบ่
บอก ไอ้ว่ามันเอาว่าของว่า
นี่ผักกระเฉดเด้อพี่น้อง ผักกระเฉด ผักกระถิน นี่ผักกระเฉด ทั้งนอนดูร้านไป
ยับไป
ไปกินน้ำมะพร้าวทำไหมเนี่ย
ผู้ใด
ลงเฟซ เขาเขากู
หน่อยนะภาษาอีสานเอิ้นว่าบักเขียบแม่นบ่
เขา เขากูลงเขาติดสามกูเชื่อสาว
อืม
เรารู้จักภาษาอีสานบ่ไผถามแบบผมถูกเบิด ภาษาไทยต่อกับภาคอีสาน หน่อยนะกับบักเขียบ
อืม
อืม
มะละกอกับบักหุ่ง
เขาก็แกงไก่ด้วยค่ะ
ห้ามพูดบัก
เอาบัก
มาลัก
บักฮุงมันเป็นผลไม้ได้แหละเนาะว่าเนาะ
อ
เออผลไม้
เออื
ม เขา
บ่เกี่ยวดอก
มะละกอ
เออบ่เอิ้นบ่ก็เอิ้นผลไม้หุ่งก็ได้
เอาข้าวปุ้นมา
แซ่บแซ่บจ้ะ
มันแก้วก็
เขาถือว่ากินน้ำพี่ในแม่นายเขาอยู่แล้วนะ
อืม กินยามใดบ่พี่จักเทื่อ
เขาคือจ้ะ พี่เขาก็ฉีด
ไม่ใช่อันนี้ผู้หน่อยโพดบอกลูก
อิหยัง
เขาใช้ผงฟูอะ
บ่มีดอกผงฟูอะ
มันน่ะมั้ย
แต่เขาก็ใส่ไข่น้ำจังสิได้
เหมือสิไปใส่ไข่จั่งใดมันบ่แม่นขนมอันนั้น
อืม มันน่ะมั้ยเขาเห็นพ่อเขาเลย
อื้อ
ไข่นกกระทาก็เป็นจังสิจอมจังสิฟู
อืม อืม
ก็ทอดจั่งซั้นล่ะมันก็